คำพิพากษาใบที่ 1 ถูกตำรวจ 21 นายฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทคดีแตงโม ท้ายคำฟ้องเขียนว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยลักษณะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิดคำพิพากษายกฟ้อง 21 ตล.เรียกค่าเสียหายเราคนละ 1 ล้านบาท เราเข้าไปพิสูจน์ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เรานำคดีแตงโมรับรองผลชันสูตร 15 ประเทศรับรองผลชันสูตร บุคลากรทางการแพทย์รับรองผลชันสูตร ตามหลักฐานการประชุมร68 หมายศาลคำพิพากษายกฟ้องคดีที่ 1 เมื่อปลายปี 2566 ใบที่ 1 นะครับ ส่วนใบที่ 2 นะครับ หรือคดีที่ 2 นะครับ ถูกนายพลที่ดูแลชุดทำคดีแตงโมทั้งหมดนะครับ ย้ำนะครับ ทั้งหมดนายพลท่านนี้นะครับ เราพิสูจน์แล้วด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และเรามีคำพิพากษายกฟ้องเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะครับ และใบนี้สำคัญมากมี DSI มาเป็นพยานแล้วครับ และ DSI เชื่อว่ามีการบิดเบือนข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆในสำนวนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับใบนี้นะครับ และเชื่อว่าการแสดงความคิดเห็นของลุงอัจฉริยะที่ถูกฟ้องนะครับ เป็นการติชมหรือแสดงความเห็นโดยสุจริตนะครับคำพิพากษายกฟ้องเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ใบนี้นะครับสำคัญ ใบที่ 3 หรือคดีที่ 3 นะครับสำคัญที่สุดครับ ซึ่ง 36 ตล.คือพนักงานสืบสวนสอบสวนที่ทำคดีแตงโมทั้งหมดนะครับ ที่ได้เซ็นเอกสารดูแลคดีแตงโมตั้งแต่วันแรกนะครับ จนจบคดีจนมีคำพิพากษาชั้นต้นของคนบนเรือนะครับ ฟ้องลุงอัจฉริยะข้อหาหมิ่นประมาทคดีแตงโมนะครับ ย้ำนะครับ มีการเรียกค่าเสียหาย 2 คนครับโดยประมาณนะครับ สิ่งที่เราเข้าไปพิสูจน์คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ หลักฐานดิจิตอลฟอเรนสิก หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับคดีแตงโมเป็นหลักฐานที่ใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เยอะที่สุดมากครับ เช่น GPS เรือโทรศัพท์ โอ้โห ทุกอย่างครับ มันต้องพิสูจน์ด้วยนิติดิจิตอลนิติวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์หมดครับ เกิดมาทั้งทีคุ้มค่ากับชีวิตมากครับ ในการได้มาพบเจอ ได้มาลงมือทำได้มาแสวงหาข้อเท็จจริงในความยุติธรรมสำหรับคดีแตงโมในครั้งนี้ครับ ชีวิตหนึ่งไม่เสียดายครับ และคดีแตงโมจะเป็นคดีตัวอย่างครับ สิ่งที่ทำทุกวันเนี่ยนะครับ บอกเลยนะครับ คุ้มค่ามาก จึงมีคำพิพากษายกฟ้องครับ และท้ายคำฟ้องของใบนี้นะครับ เป็นการติชมถึงแม้จะใช้ถ้อยคำรุนแรงไปบ้าง แต่เป็นการติชมด้วยความสุจริต อะไรที่ทุกคนสงสัยเราพิสูจน์หมดครับ เช่น ภาพถ่ายกระติกแตงโม 21:56 ตัดต่อแน่นอน ใบแจ้งตายอันเป็นเท็จ เรือผ่านสะพานสังฮี แก้ไขเวลาอันเป็นเท็จ ผลชันสูตรต่างๆอื่นๆอีกมากมายครับเยอะครับ การเดินเรือของ GPS ไม่มีในสำนวนเช่นไปจอด วัดค้างคาว และอื่นๆครับเยอะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ อำพรางคดีใช่หรือไม่เพราะเรามีคำพิพากษาแล้ว ต่อไปหลังจากนี้ ท่านจะได้รับผลในสิ่งที่ท่านกระทำกัน นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องผมช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับ ยุติธรรมอำพรางความยุติธรรมที่ถูกซ่อนไว้ในกระบวนการยุติธรรมไทย ไม่ใช่แค่การตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐเรามีคดีส่วนตัวที่ไม่เคยเปิดเผยอีกเยอะครับในภาคประชาชนที่เราไปฟ้องร้องกับคนที่เกี่ยวข้องครับ ติดตามไว้เลยครับเดี๋ยวมี EP หน้าเด็ดกว่านี้ใครไม่เปิดผมเปิดเอกสารตาคุด ผมเปิดหมด ที่เราพิสูจน์มาครับฝากด้วยครับ